สวัสดีครับ เอฟ ซี ไลอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เห็นแม่อังก็โพสต์นะครับเออมีเพจ นะครับไม่รู้ว่าเขาทำเพราะอะไรทำเพื่ออะไร นะครับ เพจกาจบัณฑิตจำปาสินนะครับเอารูปน้องไลอันลงซะดิบดีเลยนะครับ เราก็ไม่รู้จุดประสงค์เขานะครับเราก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์เขา เขาทำไปเพราะอะไร นะครับเออ ต่อไปเราก็ต้องช่วยๆกันดูนะครับเออ ช่วยๆกันดูนะครับเออเพราะว่าเขาเอารูป ของน้องไลอันไปลง นะครับ แล้วเขาก็เขียนว่าการบัณฑิตจำปาสินนะครับเออ เจตนา ยังไงเราไม่รู้นะครับเราก็ช่วยช่วยกันดูดูนะครับ เออไอแบบนี้เขา ก็ คงเรียกว่าเพจปลอมแหละแบบนี้นะครับเพจปลอม ตามที่ว่าแม่อังเขาพูดเขาโพสต์ลงมานะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับที่เอ่ยชื่อนะครับแม่อัง นะครับ เออ เจตนามายังไงเราไม่รู้นะครับ มันก็ยังมีคนทำอยู่อีกนะเออ ทำไมไม่ทำชื่อตัวเองหรือว่าชื่ออะไรตั้งมาแล้วก็ทำเป็นของตัวเองนี่ไปเอารูปเขามาลงเอาชื่อเขามาลง นะครับทำแบบว่า เหมือนของเขานะครับ เออ ทุกอย่างทั้งชื่อนามสกุลรูปอะไร เออเอาของเขามาทำลงหมดเลย นะครับไม่รู้ว่าเจตนาเขา เพราะอะไรอย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าเพจปลอมเพจปลอมบางครั้งมันก็มีผลเหมือนกันน่ะ บางทีเอาไปคอมเมนต์ไปแซะไปอะไรไป พูดจาอะไรกับใครอย่างเงี้ยนะครับไอ้คนไม่รู้เขาก็ว่ามาเห็น ว่าอ้าวนี่ เพจของเออ น้อง นะครับเพจของน้อง เขาเอาไปทำอะไรเดี๋ยวนี้เพจปลอมมันเยอะเห็นไหมเขาหลอกลวงกันอะไรกันมันเยอะแยะบางทีก็รูปไม่ตรงปกมาอะไรบ้างนะครับเออ หลอกลวงกันไปหลอกลวงกันมานะครับเออเจตนา ยังไงเราก็ไม่เข้าใจนะครับเออมีเยอะแยะเลยตอนนี้มันก็มีมาอีกแล้วเนี่ยสำหรับของน้องไลอันเนี่ยนะครับเออมีมาอีกแล้วอันนี้เราก็ต้องระวังระวังกันไว้ช่วยๆกันดูนะครับ ไอ้พวกเราอะแม่แม่พ่อพ่อที่ติดตามน้องไลอันนะ เราติดตามเราส่งเสริมนะครับเออน้องก็ทำความดีเราก็ส่งเสริมเราก็ช่วยโฆษณาว่าน้องก็ทำนู่นทำนี่ช่วยพูดช่วยจาบอกกันต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเรา จะมาทำลายมาจ้องจับผิดหรือว่าเอา มาทำเพจของน้องแล้วก็ เอาไปพูดอย่างงู้นอย่างนี้กับเพจอื่นหรือว่ากับคนอื่นนะครับมันไม่ดีไอ้แบบนี้บางทีมัน มันทำให้เสียชื่อเสียเสียงได้นะครับแบบนี้ นะครับ บางทีเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูก ไม่ถูกไม่ควรมันก็เสียชื่อเสียเสียง แล้วเดี๋ยวเขาเห็นรูปเห็นชื่อเห็นอะไร เขาก็ต้องเข้ามาดูตัวจริงก่อนเลยใช่ไหมเออเดี๋ยวเขาก็ต้องเข้ามาดูว่าเออ มันไปยังไงมายังไงไอเพจนี้นะครับชื่อเสียงเรียงนามคนนี้เป็นใครนะครับเออมันไม่ดีเลยเอารูปเขามาลงเอาชื่อแท้นามสกุลเขามาลงนะครับ เราดูเราติดตามเรามีความสุขนะครับเรา เรามีความสุขกันนะครับมีงานอะไรเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเออแบบนี้สิมันสมควรนะครับเออไม่ต้องไปเอารูป เขาเอาชื่อเขานามสกุลเขามาลงหรอกนะครับเออเพราะว่าไม่เราถ่ายรูปคู่ก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหมบางครั้งอ่ะ นะครับเออผมก็เห็นหลายคนที่ว่าถ่ายรูปคู่กันอะไรกันกับน้อง นะครับเออนั่นแต่เขาก็ไม่ได้เอาชื่อน้องลงใช่ไหมเออเขาก็ไม่ได้เอาชื่อน้องลง นะครับเขาก็เอาถ่ายรูปคู่เขาก็มาลงในเพจของเขาอะไรของเขา ทุกคนเขาก็รู้ว่าเออคนนี้นะครับเขา ติดตามน้องเขารักและเอ็นดูน้องนะครับเออนั่นเราเห็นเราอะไรเราก็รู้เลยนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องเอาชื่อเขาเอารูปเขาอะไรมาลง นะครับ ให้คนอื่นเขาหลงผิดนะครับเออ ผมก็เข้าไปดูแล้วนะครับเข้าไปดูแล้วก็มีเพื่อนอยู่หนึ่งคนนะครับ เออ เราก็ จุดประสงค์เขายังไงเราเราเราก็ไม่เข้าใจนะครับ เราก็จะช่วยช่วยกันดูนะครับช่วยช่วยกันดูพรุ่งนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับแม่แม่ทุกท่าน นะครับเดี๋ยวเราก็จะรอฟังรอดูกันนะครับ ว่า แม่แม่แต่ละคนนี่โอ้โห มีโกนเรียกพี่เลยแหละ <laughs> แล้วเราจะดูว่าน้องไลอันเขาจะรับยังไงนะครับเออเขาจะรับมุกทันไหมอะไรไหมนะครับเออพรุ่งนี้คงสนุกแน่นะครับเออคอนเสิร์ตสามตัวบนนะครับคอนเสิร์ตสามตัวบน เราก็จะได้รอดูนะครับเออหลายๆท่านถ้าไม่ได้ไปชมหน้าเวทีก็รอดูถ้าท่านได้ไปชมหน้าเวทีท่านก็ เตรียมไว้เลยนะครับเตรียมไว้เลยนะครับ รับฝีปากให้อย่างดีเดี๋ยวเขาจะยื่นไมค์ให้เลยนะครับให้ยื่นไมค์ให้เลยนะครับ <laughs> แม่แม่ โอ้แต่ละคนแม่แม่เขาก็บอกแล้วพวกแม่แม่นี่สิบแปดมงกุฎ <laughs> เขาพูดเองเขาพูดเองนะครับ ก็แม่แม่เขาบอกว่าขาดไม่ได้ขาดไม่ได้จริงๆงานนี้ขาดไลอันไม่ได้เพราะว่าตัดสายสะดือมา ตัดสายสะดือมากับมือเลยพวกแม่แม่ทุกท่านเนี่ยแต่เขาบอกแล้วนะครับแล้วน้องไลอันเขาก็อยากจะไปร่วมแจมกับพวกแม่แม่เขาด้วยนะครับเออมันเป็นอะไรที่ว่ามันมีความสุขอ่ะคนเราอ่ะ อยู่ด้วยกันมาก็อยากจะเออยังไงเราเวลาแม่แม่เขามีคอนเสิร์ตเออลูกชายก็อยากจะขึ้นกับแม่ลูกมีคอนเสิร์ตแม่แม่เขาก็มาก็ทำให้สนุกสนานผมก็ได้ไปดูนะครับแต่ผมไปดูคอนเสิร์ตน้องไลอันวันที่สองนะครับเออวันนั้นคุณตั๊กมา คุณตั๊กคนเดียวเนี่ยก็หัวเราะงอหายแล้วนะครับบอกก็พูดก็พูดเถอะนะครับเออคุณตั๊กมา คนเดียวเนี่ยก็ หัวเราะกันยังว่าไม่หวั่นไม่ไหวนะครับงานนี้มันสามคนเลยนะครับเออแม่ฮายแม่ตั๊กแม่สุ แล้วท่านได้ ฟังชื่อแต่ละท่าน <laughs> ฟังชื่อแต่ละคนเห็นไหมโอ้โหแค่นี้ก็กลิ้งแล้วนะนะขำกลิ้งแล้วได้ยินชื่อเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ย ที่เราได้ดูดู มานะเออเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้คำพูดคำจาเขานี่โอ้ <laughs> อย่าบอกใครเจ้าอย่าบอกใครเจ้าเออเวลาเราเห็นเขาแซวกันอะไรกันอะแต่เขารักกันนะเขาพูดหยอกล้อกันอะนะแบบผู้ใหญ่ <laughs> ที่ว่าที่ว่า รุ่นรุ่นเราเนี่ยเขาพูดแบบเนี้ยมันมันธรรมดาซะแล้วมันชินซะแล้ว <laughs> ครับแม่อะแม่แม่ทุกคนเข้าใจไหมว่า พวก รุ่นนี้แล้วอะอายุเยอะๆแล้วอะคำพูดคำจาของแต่ละคนเนี่ยมองเป็นของตลกไปหมดแล้วนะครับมองเป็นของตลกไปหมดแล้วเออวันนี้ก็ฝากฝากไปด้วยนะครับว่าเออเพจของ น้องไลอันนะมีปลอมอีกแล้วนะครับเออกาจบัณฑิตจำปาสินแล้วก็เอา รูปมาลงเอาอะไรมาลงโอ้ย มันมันเป็นสิ่งที่อะไรที่ว่า ไม่ค่อยดีเลยนะครับไม่ค่อยดีไม่ดีไม่งามนะครับเออก็ฝากฝากดูแลกันด้วยนะครับ ใครไปเห็นอะไรที่ว่าไม่ดีไม่งามก็ช่วยกันมาบอกบอกกันด้วยบอกกันต่อๆด้วยนะครับเออวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ